สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องของการคูณเวกเตอร์นะคะการคูณเวกเตอร์เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ลักษณะนะคะอันที่ 1 เลยเนี่ยก็คือการคูณ เชิงสเกลาร์ นะคะซึ่งเราเรียกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยว่าการ dot เราก็แทนด้วยสัญลักษณ์จุดแบบเนี้ยนะคะอย่างเช่นอะไรการคูณเชิงสเกลาร์หรือผลคูณเชิงสเกลาร์เนี่ยอย่างเช่นเอาอะไรมาคูณกัน ก็อย่างเช่นการเอา แรงนะคะมาคูณกับ การกระจัด ตามแนวแรง ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเมื่อเอาแรงนะคะ dot กับการกระจัดตามแนวแรงเราก็จะได้งาน เพราะฉะนั้นเราอาจจะเคยเรียนมาแล้วว่างานเนี่ยเท่ากับแรงใช่ไหมคะ dot เข้าไปกับการกระจัด มันก็จะได้ว่างานเนี่ยจะเท่ากับขนาดของ F คูณขนาดของแรงใช่ไหมคะคูณด้วยขนาดของการกระจัด แล้วก็คูณด้วยค่า cos ของมุมซีตาเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของการคูณเวกเตอร์เนี่ยนอกจากจะหาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการ dot แล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะหาผลลัพธ์ก็คือมุมระหว่างเวกเตอร์2เวกเตอร์ที่กระทำกันได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อันที่2เมื่อกี้การคูณเชิงสเกลาร์เนาะคราวนี้ต่อไปดูการคูณเชิงเวกเตอร์หรือผลคูณเชิงเวกเตอร์เนี่ยเราจะเรียกมันว่าการ cross นะคะแทนด้วยสัญลักษณ์กากบาทแบบนี้ cross นะคะเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นโมเมนต์ หรือแรงบิดอย่างเงี้ยแรงบิดหรือโมเมนต์เนี่ยนะคะบางทีภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า torque อย่างเงี้ยนะคะเกิดจากอะไรก็เกิดจากแรง cross กับการกระจัด ที่ตั้งฉาก กับ แนวแรงเห็นไหมอันนี้จะเป็นตั้งฉากแต่อันนี้จะเป็นตามแนวแรงนะคะคราวนี้ โมเมนต์เนี่ยแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว M โมเมนต์หรือแรงบิดเนี่ยมันมีทิศทางเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากการ cross เนี่ยจะได้เวกเตอร์นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ F cross ด้วย D หรือบางตำราอาจจะใช้ตัว R ก็ได้ ซึ่งผลลัพธ์จากการ cross เนี่ยจะได้เวกเตอร์นะคะซึ่งขนาดของมัน มีค่าเท่าไหร่ขนาดของมันจะมีค่าเท่ากับขนาดของโมเมนต์หรือแรงบิดเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ขนาดของแรงคูณด้วยอะไรคะคูณด้วยขนาดของการกระจัดแล้วก็คูณกับอะไรคะตรงนี้ครูลืมใส่จุดคูณด้วยไซน์ของมุมซีตานะคะซึ่งถ้าไซน์ของมุมถ้าเป็นศูนย์เนี่ยไซน์ศูนย์จะมีค่าเท่ากับศูนย์จะไม่เกิดแรงบิดใช่ไหมคะจะไม่เกิดแรงบิดซึ่งเดี๋ยวพอเราเรียนในบทเรื่องแรงเราจะรู้ว่ามันทำไมจึงไม่เกิดแรงบิดคราวนี้ไซน์ของอะไรที่มีค่ามากที่สุดคำตอบก็คือไซน์90 องศาไซน์90 องศาเนี่ยจะมีค่ามากที่สุดนะคะก็คือมีค่าเท่ากับ1อย่างเช่นประแจเนี่ยจะหมุนจะขันน็อตเนี่ยจะทำให้เกิดแรงบิดมากที่สุดก็คือต้องออกแรงตั้งฉากกับแนวประแจแบบนี้นะคะ